สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็มาดูกันว่าคืนนี้เนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะ CPI หรือเรียกว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อไปเลยนะครับในช่วงนี้ ดูซิว่าเขาคาดการลดลงเนี่ยยังจะส่งผล ลบต่อทองไหมคือตอนนี้เราจะเห็นเลยว่า ทุกอย่างเขาเริ่มขึ้นทั้งนั้นเลยทองก็ขึ้นตามไปด้วยเนี่ยอย่างนี้พี่จะต้องคิดยังไงน้องก๊อฟในการลงทุนเดี๋ยวเรามาดูกันไปเลยผมเกริ่นพอแล้วนะครับ เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด4ครั้งนะครับมีการเปิดตอน 9:30 นที่ 28,400 นะครับ รับซื้อคือ 28,300 ใช้ราคาปิดตอนช่วง 5 โมงนะครับ 28,350 เป็นราคาขายออกครับและรับซื้อคืน 28,250 ครับส่วนทองรูปพรรณเนี่ยเปิดมาขายออกที่ 28,900 นะครับและรับซื้อคืน 27,788 บาท ในขณะที่ใช้ราคาปิด 28,850 นะครับ และรับซื้อคืน 27,742 บาทคราวนี้มาดูภายในวันนะภายในวันเราจะเห็นเลยว่าโอ้โห เคลื่อนที่น้อยมากนะครับ 1,827.5 เป็นราคาเปิดแล้วใช้ราคาปิดที่ 1,828.5 เราจะเห็นว่า ก็ไม่ลงอ่ะแบบนี้ก็จะขึ้นนะครับ มาดูแล้วราคาเนี่ยทำไมเขาเปลี่ยนแปลงในตั้งหลายครั้งมีขึ้นไปจนถึง450เลยนะราคาขายออกค่าเงินบาทครับ พี่จะเห็นว่าตอนนี้บาทหลุดธีม33เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จาก 32.86 ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญ พี่ดูนะเมื่อวานเปิด 32.87 นะครับ ใช้ราคาปิด 32.75 เมื่อคืน 32.70 เลยนะครับเมื่อคืนให้ระวังค่าเงินบาทแข็งค่าอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าสำหรับพี่ๆที่ลงทุนทองคำแท่งพี่จะเห็นเลยว่าน้องก๊อฟสปอตโกเนี่ยมันขึ้นขนาดนี้พี่ไม่ได้สักบาทเลยบาทแข็ง บาทแข็งครับพิมพ์หาก๊อฟงงจังเลยไม่ต้องงงครับพี่ค่าเงินบาทนะครับ กองทุนไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไรเพิ่มยังคงทอง 1,015.96 ตันนะครับพี่ดูเลยราคาปิด 1,832 เลยนะนี่ยืน30นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่เดา วันพฤหัสคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอน 2 ทุ่มครึ่งครั้งเดียวพี่รู้เรื่องเลยนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นตัวเลข CPI และ Core CPI นะครับตัวนี้ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.5% เป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับเอาไว้ดูว่าเงินเฟ้อมากเฟ้อน้อยนะครับเขาคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะลดลง 0.4% แบบนี้ ถือว่าไม่ดีนะถือว่า โอกาสที่ทองจะปรับตัวลงจะมีนะครับ Core CPI นะครับ ตัวเลขนี้ไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับ ตัวเลขเดิม 0.6% นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ 0.5% อย่างเงี้ย ก็คาดการณ์ส่งผลลบเช่นกันนะครับ ในส่วนตัวของ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตัวนี้ ตัวเลขเดิมเนี่ยมีคนมาขอใช้สิทธิ์ 238,000 ราย ส่วนตัวมองว่าน้อยแล้วนะครับ จากปกตินะครับ นี่คาดการณ์ว่าคนไม่มาขอใช้สิทธิ์อ่ะ โอ้โห เศรษฐกิจดีจัดเลยนะครับ 227,000 ราย คาดการณ์ว่าคนมาขอใช้สิทธิ์ลดลง คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองเหมือนกัน 2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องครับ ตัวเลขเนี่ยผมว่าเขารอกันทั้งโลกครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกพี่ใหญ่เนี่ยเขามีปัญหาอะไรเนี่ย น้องเล็กก็ตามระบบไปด้วยหมดนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าอเมริกาดี หุ้นรอบบ้านดีหมดนะครับ คราวนี้มาดูเมื่อคืนนะครับ ตัวเลขเนี่ยมีตอน4ทุ่มกับ4ทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Final Wholesale Inventory นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งตัวนี้ ตัวเลขเดิม 2.1 นะครับ คาดการเท่าเดิมแต่ออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นอ่ะ โอ้อย่างนี้ส่งผลลบเลยนะครับ ส่งผลลบต่อทอง ทองลงไหมครับ ไม่ลงครับ ขึ้นสวนใส่ด้วย Crude Oil Inventory นะครับ หรือสต็อกน้ำมัน สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือตัวเนี้ยมีพี่ถามก๊อฟกันเข้ามาก๊อฟก็อยากจะสอนให้พี่ดูนะ ตัวนี้คือสต็อกถูกไหมลองคิดดูง่ายๆนะ ตัวเลขเดิมเขาติดลบ1 million ถูกไหมครับ เขาคาดการณ์ว่าสต็อกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1.5 million แต่ออกมาจริงเนี่ยสต็อกเขาติดลบ 4.8 สต็อกติดลบหมายความว่าเขาต้องการไง คือของในสต็อกมันลดลง ถ้าลดลงแสดงว่า demand จะต้องเพิ่มถูกไหมครับ ถ้า demand เพิ่ม supply จะเพิ่ม พูดตามเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ พื้นฐานเลย demand เพิ่ม supply เพิ่ม ความต้องการเพิ่มราคาจะเพิ่ม น้ำมันถึงขึ้น พี่ดูหุ้นรอบบ้านนะเมื่อคืนไม่มีแล้วนะ พี่ดู ดาวโจนส์บวก โอ้โห 300 กว่าจุด S&P 500 65 จุด แต่ขอให้ดูระดับเปอร์เซ็นต์พี่ดูนะ เกือบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดาวโจนส์ 0.8% S&P 500 1.4%นี่เลย NASDAQ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนี่ 2%เลยนะ พี่มาดูทางฝั่ง EU นะครับ เนี่ย 1.5% อย่างเงี้ย โอ้โห ฝรั่งเศส โอ้โห ฟุต เนี่ย ดูเด Canadian บวกเปอร์เซ็นต์กว่า EU พูดง่ายๆบวกบวกหมดเลย เดี๋ยวก๊อฟสรุปข่าวให้ฟังดีกว่า ข่าวใหม่อ่ะก๊อฟเรียนพี่เลย ไม่มีหรอกนะครับ คือในพวกหุ้นกลุ่มอเมริกาเนี่ย เขาจะนำโดยพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขึ้นหมดนะครับ ในฝั่งแถบทางยุโรปเนี่ย ก็พวกหุ้นกลุ่มรถยนต์บวกหมด ตัวนี้ก็ดึงทั้งตลาดขึ้นไปด้วยนะครับ ในส่วนของตลาด NYMEX น้ำมันนะ ตลาดเบนซ์พี่จะเห็นเลยว่าน้ำมันปรับตัวขึ้นหมด ทองก็ขึ้นครับ จบแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับข่าว อ่านเยอะๆก็ไม่ได้เทรดมันไม่ได้มีข่าวมากก็เอาข่าวเดิมมา ดูคืนนี้ก็รู้ครับพี่ อันนี้เป็น Treasury Yield สิ่งที่ในตลาดตอนนี้ที่มันเกิดขึ้น เอ๊ะน้องก๊อฟ ข่าวบวกหมดเลยอ่ะแล้วทำไมทองยังขึ้นอยู่ ถ้าในเมื่อเราอ่ะไม่สามารถหา เหตุผลหาอะไรที่มัน support ได้ก็ขออนุญาตเรียนนะครับพี่ ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องหา จุดเนี้ยเราก็จะมาใช้ความรู้ในทาง ปัจจัยทางเทคนิคหรือ technical analysis มาในการจับ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับ ตัวอย่างนี้ หลุดลุ่ยอีกแล้วอ่ะมาดูกัน ว่า วิธีการวัดนี้เรียกว่าการวัดแบบ Fibonacci แบบ projection นะครับ ในส่วนของ Treasury Yield เอาความยาวของชุดนี้ยกข้ามมาเลยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาขึ้นถ้าตรงนี้เป็น0นะ ตรงนี้เป็น100แสดงว่าราคาที่เขาเคลื่อนที่อยู่แบบนี้เนี่ย การขึ้นจะเริ่มจำกัดละ ถ้าเกิดขึ้นได้จะส่งผลลบต่อทองครับพี่ แล้วถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะน้องก๊อฟเกิดเขาหลุดแนวรับนี้ลงมาล่ะ ถ้าหลุดลงมาจะส่งผล บวกครับ ต่อทองเลยนะ อันนี้เป็น Treasury Yield เดี๋ยวพี่ดูอันนี้ อันนี้เป็นบอลนะครับ หรือพันธบัตรสหรัฐ เมื่อวานเราวัดกันเห็นไหม100 ข้างล่างใช่ไหมครับ ลากขึ้นมาด้านบน แล้วก็เขาปรับลงมาด้านล่างโซน ข้างล่างเนี้ยเป็นโซนรับพี่ดูนะ พอเขาพักลงมาเนี่ยมันก็เด้งโป้งล่างขึ้นมาเลยนี่ โอ้โห เขียวปัดขนาดนี้บวกทองนะ เนี่ยทองมันก็บวกไปด้วยนะครับ จบแล้วมันมีวิธีการคิดแบบนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ Dollar Index Dollar Index ก็มีการวัดนะครับ แบบ Fibonacci แบบ Retest วัดหาเป้าลง อันนี้จะเป็น Dollar Index ราย Day ในชุดที่เคลื่อนที่ตรงนี้ บางคนที่ดูอยู่ก็จะมองว่า โอ้โห น้องก๊อฟอันนี้มันมีโอกาสเป็น Head and Shoulder Pattern หรือเปล่า เป็นแขนทำหัวไหล่ นะครับ ขึ้นศีรษะพักชนเป็น neckline มันไม่จะต้องเท่าก็ได้ แล้วขึ้นมาโซนเนี้ยแนวต้านเนี่ย ถ้าเกิดมันใช่โอกาสที่เขาจะพักลงก็มีคำถามเนี่ยก็เจอตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ใช่ครับพี่ก็เอามาตอบให้เลยนะ ฉะนั้นในตอนนี้เขาจะเคลื่อนที่อยู่สำหรับ Dollar Index เนี่ยจะมีแนวรับสำคัญ 95.42 ถ้าหลุดอันนี้แล้วพักตัวลงนะครับพี่ จะส่งผลบวกต่อทองเลยครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ยเขาเด้งขึ้นนะ indicator ก็ปรับตัวขึ้นแบบนี้เนี่ย จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 95.67 ตรงนี้ก็ว่าแข็งแล้วล่ะ โซนเนี้ยเพราะชนมาหลายหลายรอบแล้วนะครับ หลายวันแล้วอะนี่แท่งละวันนะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ผ่านนะเขาพักตัวลง ส่วนตัวก็มองโซนเนี้ย ถ้ามองลงมาโซนนี้จะส่งผลบวกต่อทองมากเลยครับผม อันนี้เป็น Dollar Index นะครับ คราวนี้มาดู อันนี้จะเป็นค่าเงินบาท ค่าเงินบาท วัดฟิโบนัชชีแบบ retest คือก็อยากให้พี่ได้เห็นว่าสำหรับใครที่ เก็งค่าเงินหรือต้องนำเข้าส่งออกเนี่ยพี่จะต้องล็อกบาทไหมน้องก๊อฟเนี่ยอันนี้เดี๋ยวก๊อฟทำให้ดูพี่จะได้เอาไปฝึกทำกันเองได้ด้วยนะครับ วิธีการนี้เรียกว่า Fibonacci แบบ retest นะครับเราจะเห็นเลยว่า เขา test ลงมาระดับแนวรับ 32.70 เห็นไหมครับแล้วเริ่มเด้งเลย แล้วถ้าเกิดเขาหลุดแล้วมันจะมีวิธีการคิดแบบนี้นะครับพี่ เราลากความสูงพี่เห็นไหมครับ สัมผัสกันเอาตรงเนี้ยสัมผัสกันนะอย่าเข้าข้างแบบอันนี้ไม่สัมผัสไปสัมผัสอันนี้นะอย่างนี้ไม่เอานะ พอสัมผัสกันนี้ใช่ไหมครับพอเราลากลงมาเราจะเห็นเลยว่าเขาเกิด whipsaw ขึ้นมานะครับก็พูดเรื่องนี้มา2สัปดาห์แล้วนะ whipsaw เนี่ย คือ whipsaw หมายความว่าเวลาที่เขาเป็นแนวโน้มเป็น downtrend ถูกไหมครับเขาลงอยู่เสร็จแล้วคราวนี้เขามีการปรับตัวขึ้นมาถ้าจะเบรกแบบ เปลี่ยนแนวโน้มคือจาก downtrend เป็น uptrend หรือปรับตัวขึ้นเนี่ยจะเป็นจะต้องเบรกเส้นนี้ให้ได้แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแค่ไส้เทียนอย่างเดียวพี่เห็นไหมเขาก็ทิ้งตัวกลับลงมาใหม่ เขาเรียกว่า whipsaw คือการเคลื่อนที่กลับลงสู่แนวโน้มเดิมมันจะแรงมากนะครับ เขาก็ test ลงมาด้านล่างอ่ะรู้ได้ไงว่า test ตรงนี้เราก็ลากแนวรับตรงจุดต่ำนะครับสัมผัสกันพี่เห็นไหม สัมผัสกัน whipsaw เหมือนกัน หลุดไม่หลุดเด้งกลับวิ่งขึ้นชนเส้น trend line นะครับแล้วพักลงมาคราวนี้หลุดเส้นละพอหลุดเส้นแล้วเนี่ยเราก็วัดฟิโบนัชชี ส่วนตัวก็วัดตั้งแต่แรกอยู่นะพวกนี้ครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับใกล้ๆคือ 32.56 ครับ และ 32.38 ครับ แนวรับเหล่านี้จะเป็นจุดที่มีโอกาสเด้งพี่ดูนะ 32.56 เนี่ยเขาจะรู้ได้ไงไอ้ครั้งเก่าเนี่ยเขาเทขึ้นมาไส้กลางเนี่ย เราแต่งไม่ได้ เราจะต้องถอดสมการตัวเลขออกมานะครับ ฉะนั้นชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยโอกาสที่ไม่น่าจะหลุด 32.17 เนี่ย น่าจะไม่หลุด อยู่ที่จะเด้งจากรับใดรับหนึ่งในตอนนี้มากกว่า จบแล้วสำหรับค่าเงินบาทให้ต้านไว้ด้วย 32.86 ที่เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญมาตลอดตอนนี้เป็นต้านไปเรียบร้อยนะครับผม และต้านถัดไป 33.08 ถึง 33.30 ครับ สำหรับค่าเงินบาท คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง 965 ก่อนเลยตอนนี้ราคาอยู่พี่ดูนะ 28,400 พี่รู้ไหมครับตอนนี้ 7:40 กว่ายังไม่ 8 โมงนะ สิ่งที่ก๊อฟอยากจะเรียนพี่ๆเลยคือราคาตรงเนี้ยพี่จำพฤหัสที่แล้วได้ไหมครับลองไปดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วก็ได้นะวันพฤหัสอะ ราคาก็อยู่โซนนี้แหละแต่ราคา spot ตอนนั้นน่ะอยู่ที่ 1,808 ครับ 1,807 1,808 อยู่ประมาณเนี้ยที่เราคุยกันว่าผ่านก็ 1,808 ไม่ผ่านก็ 1,808 ก็คือราคานี้ ทองคำแท่งก็ราคานี้แหละครับ 28,390 400 เนี่ยอยู่โซนนี้เลยนะครับ คราวนี้ spot gold เช้าเนี่ยเขาเบรกเขายืนเหนือ 1,830 นะ ฟังดีๆเลยนะครับพี่ 1,830 น้องก๊อฟทำไมราคาทองคำแท่งยังอยู่ที่เดิมค่าเงินบาทครับพี่ ฉะนั้นถ้าหากว่า เราจะมองว่าราคาจะขึ้นไป 28,520 ถึง 28,630 เอา in case เลยเมื่อคืนมีคนถามน้องก๊อฟราคาทองจะกลับไป 29,000 ได้ไหมโอ้โหพี่ จริงอยากจะร้องไห้ใส่เลยนะ spot มันต้องขึ้นไปขนาดไหนถ้าทองจะไป 29,000อะถามจริงๆนี่ขนาด 1,830 บวกนะ มันยังไม่เบรก400 เลยอะคิดดู งั้นก็ไปต่อนะครับ ถ้าหากว่าแนวต้านตอนนี้ให้นัยยะสำคัญเลยคือ 28,410 ถ้ายืนได้ก็ 28,520 จะขึ้นมาราคานี้ได้ก็ว่ามีโอกาสนะนั่นคือบาทจะต้องกลับมาอ่อนค่า มันลุ้น spot อย่างเดียวไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวดูตอน ดูเรื่องของ spot พี่จะเห็นเลยว่าโอ้โหมันต้องขึ้นขนาดไหนเนี่ย ทองมันถึงจะขึ้นไป 25,000 26,000 เอ้ย 28,500 28,600 อ่ะเดี๋ยวพี่ดูนะ นี่คือต้าน 28520 กับ 28630 ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แต่คำถามจะซื้อเหรอ เอาที่ชอบนะครับ ถ้าขึ้นมาได้จริงก็ปิดทำกำไรครับแต่ก็ว่าต้านอันนี้แล้วล่ะ แต่ spot ก็ว่าน่าจะยังขึ้นแต่ไอ้แท่งเนี่ย บาทเดี๋ยวดิ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 28,280 28,170 และ 28,050 บาท พี่ชอบราคาไหนล่ะครับ ใจเย็นๆค่อยซื้อก็ได้ครับ กลับมากลุ่มร้านทองนะครับอ๋อก่อนไปร้านทองอ่ะพี่ดูนะเขาปรับตัวลงใช่ไหมมีการพักเด้งขึ้นด้วยนะแต่ครึ่งทางอะดิ ถ้าขึ้นต่อได้ นะครับพี่ก็ให้เก่งๆเลยเนี่ยที่ดอกจันไว้เนี่ย แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ผมว่าเขาจะเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเพราะมันแค่ครึ่งทางเอง ถ้าทิ้งนี่เดี๋ยวค่อยรับซื้อก็ได้ครับสำหรับคนที่ ชอบซื้อแบบจัดๆเลยนะหรือชอบเล่นซื้ออย่างเดียวเนี่ย ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เงินก๊อฟด้วยนะเงินพี่นั่นแหละครับ กลับมากลุ่มร้านทองนะครับ4994ตัวเปอร์เซ็นต์ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 29,432 บาทโซนนี้เลยครับนี่ชนมา3วันแล้วนะครับ ราคานี้ผ่านไหม ถ้าหากว่าผ่านได้ก็มีกำไรนะ ก็ 29,546 บาทจะเป็นแนวต้านถัดไปและ 29,660 ครับ ดูค่าเงินบาทด้วยนะครับว่าเขาเอื้อที่มีโอกาสจะไปถึงไหมนะครับ แนวรับ4994ตัวเปอร์เซ็นต์ทองคำแท่งนะครับเป็นกิโลราคาแนวรับอยู่ 29,298 บาทครับรับถัดไป 29,184 บาทและ 29,059 บาทแถวนี้ครับพี่ชอบราคาไหนนะครับ พี่เลือกเลยครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ XAU นะครับ Spot Gold ก่อนเทรดมือใหม่มือเก่าเทรดมานานยังไงก็แล้วแต่ ขอน้อมเตือนว่าดูเทรนยาวไว้ก่อนตั้งแต่แรก พอเราดูเทรนยาวๆเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหไม่มีสัญญาณขายเลยมีพักรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ชนเส้นเนี้ย แล้วทิ้งเป็นไส้2วันรวด ไม่เจออีกแล้ว ขึ้นตาแตกนะครับขึ้นลูกเดียวเลย สัญญาณ indicator ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอันนี้คือ stochastic เอาซะบนเลยนะ ไม่ลงอ่ะพี่เห็นใช่ไหมครับเนี่ยก็ข้างบน มันลงนะครับแต่มันต้องใช้เวลา แสดงว่าโอกาสขึ้นได้นะแต่ราคาแสดงว่าที่ขึ้นได้เนี่ยเอาเหมือนแบบเนี้ยพี่ดูพี่ตัดสินใจด้วยตัวพี่เลยเขาขึ้นมาสูงขนาดนี้ใช่ไหมพี่ดูเนี่ยเขาขึ้นได้นะ ซื้อไหมอ่ะ พอเวลาเขาลงเนี่ยเขาไม่ตะโกนเรียกเลยนะ มีเท่านี้แหละครับที่อยากจะแชร์ไอเดีย คราวนี้แนวต้านตอนนี้ 1,831 โอ้โห จากแนวต้าน 1,829 เป็นรับไปแล้ว ถ้าไม่หลุดขึ้นต่อนะต้านถัดไป 1,840 1,850 แต่ส่วนตัวนะครับพี่ถ้ายืน 1,830 ได้ ส่วนตัวก็มองว่าโอกาสขึ้นต่อยังมีพี่ เผลอๆได้ถึง 1,860 บวกเลยด้วยซ้ำ โอ้โหน้องก๊อฟ พูดมาระดับขึ้น30เหรียญงี้พี่ซื้อแล้ว ทำไมพี่จะไม่ซื้อถ้าน้องมองว่าขึ้นขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้จริงๆอะเดี๋ยวพี่ว่ามันจะขึ้นไปผ่านขนาดนั้นจริงเปล่า มันต้องดู time frame ย่อยด้วยว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ต่อไหมแต่ถ้าถามมุมมองก็ส่วนตัวนะผมมองว่าขึ้นได้อีกอะ ผมว่าขึ้นได้อีก ส่วนเนี้ย แนวรับจาก 1,829 ก็เป็น 1,814 และ 1,800 ส่วนตัวก็มองเขาจะเริ่มวิ่งในกรอบนี้นะครับ indicator ปรับตัวขึ้นอ่ะ มันยังขึ้นได้แต่ถามว่าอย่างเงี้ยแล้วมันจะลงเมื่อไหร่น้องก๊อฟก็จากต้านใดต้านหนึ่งอะครับพี่ ผมทำไว้ให้แล้วอะ คราวนี้เราจะมาดูในส่วนในกรอบนี้ดูนะ คนเทรดสั้นนะครับ ฟึบ อ๋อ ดูนะ4ชั่วโมง ลาก100จากข้างบน ฟึบเด้งขึ้น 1,831 ใช่ไหมก็ต้องดูว่าต้านอ่ะ 1,832 เนี่ยพี่ดูเมื่อคืนเนี่ย34 35เลยนะแล้วก็พัก อ๋อก่อนที่จะแปลนี้นี่ เมื่อคืนมีคนถามเข้ามาแต่ว่าก็ตอบพี่ๆไปแล้วล่ะในห้องแต่เนี้ยก็มาทำให้ท่านอื่นดูด้วยว่า มีคำถามเข้ามาว่าตอนนี้มันเกิดเป็น bearish divergence เป็น divergence นะน้องก๊อฟแบบเนี้ยแล้วทำไมมันยังลงอีกอ่ะในเมื่อมันเกิด divergence เดี๋ยวผมแยกให้ดูระหว่าง divergence กับ hidden มันต่างกันพี่ดูนะ divergence คือแท่งเทียนเกิดความสูงใหม่พี่เห็นไหมครับอย่างนี้นะครับ แต่ว่า indicator เนี่ย อันนี้เป็น stochastic พี่เห็นไหมว่าความสูงอ่ะ มันไม่ได้มีความสูงที่เพิ่มขึ้น มันขัดแย้งกัน เห็นไหม อันนี้ความสูงก็เพิ่ม แต่อันเนี้ย high อ่ะ มันไม่ได้ยกเลย high มันเตี้ยลง RSI ก็เหมือนกัน พี่เห็นไหมครับ เนี่ย RSI เนี่ย มันปรับตัวขึ้น พี่เห็นไหม เนี่ย จุดต่ำมันยกขึ้น แต่ว่า Sto เนี่ย จุดสูงเนี่ย เขาไม่ได้ขึ้น พี่เห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยจุดสูงมันขึ้นไง แต่เนี้ยจุดสูงไม่ได้ขึ้น พี่ดูนะ มันทิ้งเลย เนี่ยเรียกว่า divergence ฉะนั้นเราจะไม่ใช้ indicator แค่ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะบางอันมันก็ไม่เจอพี่ดูเดโอ้โห ปรับตัวขึ้นเป็น convergence นี่ โอ้โห แบบนี้ขึ้นต่อแน่นอนทิ้งแล้วเป็นเขียดเลยนะครับ ร้องลั่นเลย นี่คือ divergence คราวนี้มาดูนะ ความสูงยกขึ้นถูกไหมครับ ตรงนี้สิ่งที่พี่เห็น คือความสูงมันไม่ได้เกิดความสูงใหม่ จะมองว่าเป็น divergence ก็ได้เลยน้องก๊อฟแบบนี้ bearish divergence น่ะลองดูอันนี้นะ จุดสูงเนี่ยเขาสูงขึ้นพี่เห็นไหมครับ แบบเนี้ย เวลาที่เขาพักลงเนี่ยพี่เห็นไหมเวลาที่เขาพักลง มันจะไม่ลงหรอกพี่ มันจะไถต่อ เหมือนอย่างเงี้ยถ้าใครดู อันนี้เป็น 4 ชั่วโมงก็ทำให้ดู พี่ไปย่อย time frame ดูประมาณ 30 นาที พี่จะเห็นชุดนี้กับชุดนี้ พี่เห็นไหมครับ ก็พักลงนี่น้องก๊อฟเนี่ยความสูงปรับตัวขึ้น indicator ความสูงไม่เกิดความสูงใหม่เนี่ย มันเป็น divergence มันเป็น bearish divergence เนี่ย โอ้แล้วมันก็ขึ้นต่อแหละพี่งงจังเลย อย่างงงเลยพี่ เขาเรียก hidden hidden หรือซ่อนเร้นอะตรงชื่อมันเลย เขาจะวิ่งตามแนวโน้มเดิม นี่คือความต่างระหว่าง divergence กับ hidden นะครับ จบ แต่แรกว่าจะทำเป็นคลิปให้ดูแหละ แต่ว่าเอาสถานการณ์จริงดีกว่า เพราะถ้าพี่เรียนรู้แต่ทฤษฎีเรียนรู้ให้ตายเลยพี่ พอเจอของจริงงงเลยโอ้โหต้องใช้ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้อีก อันนี้สถานการณ์จริง แล้วเราก็เอาทฤษฎีที่เรามีความรู้อะแต่ของก๊อฟมันพอมีประสบการณ์เล็กๆ น้อยๆไงก๊อฟก็เอามาทำให้พี่ดูว่ามันใช้แบบนี้ได้นะครับผมมาดูต่อนะ ในเมื่อรู้แล้ว แนวรับ 1,825 สั้นๆนะ 1,816 ถ้าเกิดหลุดเนี่ย และ 1,808 จะอยู่ประมาณนี้แหละ 1,816 ก็ยาก 1,825 ก็ยากแล้วชุดเนี้ย เพราะว่าชุดนี้ถ้าเกิดเขาพักลงมาเนี่ยแล้วก็พักได้น้อย มันจะเป็นพักน้อยแล้วขึ้น พักน้อยแล้วขึ้น แบบนี้เลยครับพี่ ฉะนั้นถ้าเกิดอาการยังเป็น uptrend ได้แบบนี้ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 1,832 เมื่อคืนเจอไปแล้ว และ 1,838 ถือว่าเป็นแนวต้านที่ก็พูดบ่อยมากเลยแนวต้านเนี้ย แต่น้องขออนุญาตเรียนเตือนนะครับพี่ แล้วถ้าเกิดเขายืน 1,838 แล้วน้องก๊อฟโอ้โห บวกให้ 30 เหรียญเลย พี่ดูภาพ ราย day เมื่อกี้ใช่ไหม นั่นแหละครับทำไมถึงต้องวัดจาก time frame ไกลด้วย จบแล้วแต่เพียงเท่านี้ อย่าคิดว่าสูงขนาดนี้เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลงนะโอ้โหมันไถตาหูตาแตกตาแหกเลยนะพี่ดูเอานะครับ มันก็ลงแหละแต่เมื่อไหร่อ่ะ ใจเย็นๆก่อนนะครับจบแล้วนะครับแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับขอขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านทาง YouTube นะครับถ้าใครดูก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารวิธีการคิดในการลงทุนแบบนี้ใครดูผ่าน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและที่สำคัญเลย ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยขอบคุณพี่ๆ ที่ให้การสนับสนุนในห้องนักลงทุนนะครับขอบคุณมากครับที่ทำให้เกิดเพจสถานีทองคำนี้ขึ้นมาขอให้โชคดีเป็นของพี่ทุกคนคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับเทรดด้วยความระมัดระวังด้วยโชคดีครับ